ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้วันนี้ผมก็จะทำการสอนวิธีการให้ footage ทั้งหมดที่เราได้ทำการแบ่งกันเนี่ย ให้ชิดกันภายในแค่กด 1 คลิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ วันนี้ก็ จะให้ดู footage ประมาณนี้เนาะที่ผมได้ทำการเอาเข้ามาในโปรแกรมนี้ อันนี้ก็คือ footage ที่ผมได้ทำการตัดแบ่งไปนั่นแหละ ในคลิป รีวิว MacBook Pro 16 นิ้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดที่ไอคอนด้านมุมขวานี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่เริ่มเข้ามาใช้ Adobe Premiere Pro แรกๆอ่ะเขาก็จะทำการแบบ ใช้เมาส์เลื่อน footage ทีละ footage เข้ามาให้มันชิดกันใช่ป่ะ แต่ถ้าแบบเริ่มใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะทำการกดตรงช่องว่าง แล้วกดปุ่ม delete ตรงคีย์บอร์ดของเราเนาะชิด <laughs> ไม่ได้ชิดสิ คลิปมันก็จะกลับมาชิดกันเหมือนเดิมแบบนี้ แต่วันนี้ผมจะมาสอนให้ง่ายๆกว่าเดิมนั่นก็คือ การคลุมดำนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ไปที่ sequence แล้วกด close gap มันจะเป็นการเอา footage ทั้งหมดที่เราได้คลุมดำอ่ะเอามาชิดกันทั้งหมด ซึ่งไอ ช่องว่างแต่ละอันอ่ะ มันก็จะเรียกว่า gap นะฮะ ไม่ใช่แก๊ปส่งของนะ มันก็คือไอพวกเนี้ยไอพวกช่องๆแบบเนี้ย ให้มันชิดกันเนาะ ถ้าใครแบบอยากให้ footage ทั้งหมดที่เราได้นำมาเลือกลงมาเนี่ยชิดกัน นั่นก็คือเอาคลุมดำทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ไปที่ sequence แล้วก็ close gap คลิปวันนี้มันก็มีประมาณนี้แหละ ส่วนคลิปมันก็จะออกมาชิดกันแบบนี้เนาะ โดยที่แบบ ไม่ต้องไปนั่งดึงทีละคลิปหรือว่าไปนั่งกดช่องแต่ละช่องแล้วกดลบเนาะ ก็แค่กดคลุมดำแล้วก็ sequence แล้วก็ close gap นะครับ gap gap นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。